เซนต์พีทค่ะทุกคนวันนี้ พามาเที่ยวที่เซนต์พีท นี่มีผู้โดยสารมาด้วยหลังรถ หลับไปแล้วหนึ่งคน นี่คนขับรถของเรานะคะ
ถึง 5 นาทีบอกหลาย โอเคนะเนี่ย
แล้วก็นี่มีแขก VIP ผู้โดยสาร
ไม่น่าจะถึง5 นาทีไหม
VIP ไม่ถึง2 นาทีค่ะ อีก2 นาทีจะถึงละ
2 นาที
มิก้า are you excited? เซนต์พีทอยู่ห่างจากแบรนดอนประมาณ 45-50 นาทีนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะไปส่วนไหนของเซนต์พีท
อันนี้ก็กว้าง
สองสาวกำลัง ช้อปปิ้งเหรอ ช้อปปิ้งบ้าน แล้วเราทาลิปแบบมัน stick ตรงเนี้ย แล้วขนมิก้าเข้าปากเต็มไปหมด มิก้าจ๋า That's her house.
บอกจะจอดตรงนี้เลย
Yeah, we can park inside. Yeah, we turn right and we park. You see the tree? Yep.
สเดนโฮมนี่
ถึงแล้วค่ะ
รายเดือนมัน
เคยมาแต่ตอนกลางวันไม่รู้ว่าตอนคืนมัน เออเคยมาแต่ตอนกลางคืนใช่ไหม Yes, over here. ถึงแล้ว เย้
เดือนละ
I want to get out.
อ้าวตื่นพอดีเลยเหรอลูก
โอเค
เดี๋ยวมิก้าต้องอันนี้ก่อน
Yeah.
ชูนี่ feel เหมือนมาคาเฟ่ดื่มกาแฟ เลิศเลิศเลิศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
อ๋อ
ดูมีแค่นี้เอง Please have a seat outside, okay? I gonna
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฝ่ายเดี๋ยวพี่จะ burn the wood ให้นะ
ได้ได้ได้โอเค บรรยากาศมาเยี่ยมบ้านเพื่อน ไม่ มากินข้าวบ้านเพื่อน
โคแตกไปเลยกินก๋วยเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
นี่กัน
นี่ค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่มาก
จะบอกหม้อเล็ก
หม้อเล็กๆป้าเปียบอกหม้อโหดูในหม้อ
อันน้ำซุปอันนี้น้ำไก่
โอ้นี่มีอะไรมีตีน ตีนไก่ ไว้ลวก
อย่า
มิก้า หิวไหมคะ หิวไหมคะมิก้า อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตำหัวอะไรนะ เนี่ยหัว
มาห่อกับตำเลยเหรอ
ตำ
มันคือหัวอย่าง
หัวอันเอียงก่อน
เขาเรียกอะไรที่ใบมันคือใบผักชีน่ะ
จอกเด้ออ่ะลูกแดงๆใช่ไหม
ลูกขาวๆหัวหอมๆน่ะ
ต้องลองชิมแล้วแหละมามีช้อนไหม
หืม
นะคะทุกคน
ใช่มันกรอบ
ที่แรกนึกว่าบักฮุงบ่แม่นว่าบ่เป็นหยังถือได้ถือได้
อืมตอนแรกไอ้ที่ว่ามะม่วง
ตอนแรกนึกว่าม่วงมูกับจุย
กรอบเนาะ
หืมกรอบ
กรอบเกิน
เออมื้อนี้คือตำแซ่บแท้
บ่เฮ้ย
อืมมื้อนี้ตำแซ่บ
บ่มีเครื่องปรุงเลยนี่หญิง
มากมากสมๆนั่นคือ
เออ เครื่องปรุงไม่มีเลยนะจ๊ะหญิงนะฝีมือล้วนๆนะจ๊ะเนี่ย
คุณนะย่องหน่อยหนึงก็บ่ได้เด้นี่เบิ่ง
จับหางมันไว้ดู
หมู
จับหางไว้ดู
หมูย่องบ่ได้เด้นี่แต่ว่าผงชูรสเป็นอันตรายอยู่ดอก
เออ บ่มี
เอาบ่
ไม่ใส่อะไรเลยจ้า
มันมากับน้ำปลาร้าแล้วเด้
อืมใช่ แสดงว่าน้ำปลาร้าอร่อย
อันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
นี่จะกินส้มตำค่ะ
คนนี้มาทำอะไรเหรอคะ
จะกินส้มตำค่ะ
ชื่อน้อง แอ็กซ์ตัน แอ็กตันเพิ่งตื่น
หรือว่ามันเป็น
Are you sure?
ตีนไก่เล่า
ชอบเป็นแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยว
ส้มตำ
ตีนไก่
ชิมไหมโคลาบิ
เออ
น้ำดำๆใช่ไหม
โคลาบิ
เออนี่แหละ
ส้มตำโคลาบิ
ซิมบ่ซิ
What?
มบ่
Quarter beef?
ชิมกำลังชิมอยู่
เป็นยังไง
แซ่บนี่อันนี้
แซ่บบ่
นี่แหละหัวมัน
คือคนเห็ดก๋วยเตี๋ยว
แล้วอันนั้นล่ะอันนั้นมันจะเข้มกว่าเด้
อันนี้อะไร
โคลาบิ
นัวแล้วนัวแล้ว
Quarter beef?
หนาคือกันอยู่ได้ เนาะว่าบ่
Is that in English? What?
ฮะ
Huh?
ยังก่อน
ว่าหนาคือกันอยู่ได้เนาะ
I don't know.
เจอแล้วคือเนื้องอกคือแฝดฝาแฝดอะไรกันนี้
อย่าเปลี่ยนทอเนื้องอก
ไม่ใช่เนื้องอกฝาแฝดซิมมันเนี่ยลูกอันนี้สุกแล้วดิ
ชิมแล้ว
ชิมแล้วพ่นแล้ว
เป็นยังไง
คนแล้ว
แซ่บ
ปิดแล้วนะทางนั้น แล้วจะยกอย่างนั้นลงยังไงอ่ะ
ต้องปิดตัวนี้แล้วก็
มากิน
เออปิดตัวนี้
ยกลง
มากินตำหัวนี้ต่อ
เอาไปทุบไปบอกร้านให้หลบหลบก่อนทางนั้น
สิเอาตัวนี้ไปก่อนบอก
มันต้องใส่คู่กันน่ะ
ฮะ
มันต้องใส่คู่กันน่ะ เอามันก็มีหมองว่างเนาะ
มันสีนี่เด้
ฮะ
ตักนี่แหล้วตักเอาน้ำไข่น้ำมันเป็นโรดแล้วไม่ต้อง
ตากแล้วก็ถือถ้วยไป
เออไม่ต้องเอาหม้อไปแล้วเขาเปียมัน
อืม
เอาถ้วยมาลวกใส่ถ้วย
กรอบๆซ้ำกันก็ว่าเจ้าตำมัน
Burn the fireplace.
Sure.
ซ้ำว่าตำ
เออที่ลวกใส่ถ้วยใส่ถ้วยมันหรือว่าจะ
อืมลวกถ้วยไข่ถ้วยมันโหลดถ้าลวกแบบว่ารวมไปเลยมันเส้นมันติดกันไหม อันนี้มาละ
เอาไหมลูก
ใครจะเอามาเอา
My lovely husband,
อ่ะทำก่อน
หาถ้วย
it's cold outside. Can you please tell my husband friend how to burn the fireplace, please?
My lovely husband.
ใส่ถ้วยอันนี้ได้เนาะ เฮ้ย ใครจะกินค่ะ
นู่นถ้วยนะ
ข้างนอกก็ทำ
ค่ะค่ะ มันดูวิธีตั้งอ่ะ
นี่แม่ค้าดูมืออาชีพมากดูดูดู
ค่ะ
เอาไป เอาถ้วยมา
How long we gonna be My friend is a
ฉันจัดก่อนขั้นเลย
เส้นพอไหม
The phone is vibrating.
ไหม
ไม่เน้นเส้น
น้าแป้งโทรศัพท์
Oh, could you please?
ใส่
ลูกสาว
The house is small.
ในเรื่องที่
ไม่เน้น
แล้วนี่คือหน้าตาก๋วยเตี๋ยว เราจะมาปรุงกันนะ ใส่ลูกชิ้นไปเลย อยากได้เท่าไหร่
Have a spoon.
เดี๋ยวลูกชิ้นไหมคะ
เอาครับ
สองลูกเนาะ ก็โรยผักชี
Is it hot?
หอมผักชี ไอจังเลยค่ะลูก แล้วก็มีนี่กระเทียมเจียวก๋วยเตี๋ยว ตีนไก่โรยไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็นี่เครื่องปรุงปรุงไปเลย นี่ของน้าแป้ง ปรุงก่อนเหรอ
เขาจะกินแห้ง
จะกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง
Good soup.
ชอบแบบไหน ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาเพิ่ม ชอบเปรี้ยวก็นี่เลย vinegar นี่พริกพริกเราต้องชิมก่อนปรุง A fork
You need a fork?
นั่นไง
ต้องเอาอันนี้ก่อน
อร่อยน้ำซุปอร่อย
Noodles.
น้ำซุปแซ่บ
Okay.
หาตะเกียบก่อนนะ
You got those noodles?
นี่บรรยากาศเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวที่บ้านเราเลยอ่ะ นี่ของมามีปรุงเสร็จแล้วค่ะ
เหลือขาดอย่างเดียวกับพริกดิบเผา
เห็นมาขาดพริกเผามันบ่เออนี่ละนั่งกินเลยเนาะแซ่บบ่ลูกแซ่บไหมคะเด็ดดี
แซ่บ
ชิ้นน้องคือบ่เอาน้องเอาได้ลูกชิ้นหรือบ่
น้องบ่กินลูกชิ้น
น้องบ่กินลูกชิ้น
ไหนที่บ้างได้เนาะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่แคบหมูไทยนะคะปลาแคบหมูแคบหมูแคบหมู
ตอนนี้ไหมลูก
เอาแคบหมูไหมเอาแคบหมูแบบนี้อร่อยมาก
Oh,
โต๊ะอันนี้มันเลื่อนมาไปไหม มันตอดไม่ไปแล้วจะตูดเป็นนางไกลๆกัน
อุ้ย
แซ่บแซ่บนี่ค่ะมาค่ะทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนี่บรรยากาศเนาะบรรยากาศพ่อลูกนะพ่อแป้งนี่ตำมะฮุงพร้อม
ตีนไก่นะจ๊ะ
แซ่บแฮง
อู้มะม่วงออกดอกโอ้ยหนาวเด้อ
ชีส
พี่แก้หิวยังลูกมาไม่เอาเอา
ต้องเอากระดาษมา
หืม
เดี๋ยวตำหลาน ตำหลาน
กินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ค่ะทุกคน ลูกชิ้น
ให้ลูกเขามาด้วย โอ้ยดูอ่ะพากันทำ
อืม อ้าว ใช่ ให้ลูก
ขอบคุณค่ะ
ได้
จ้ะ
เธอจะทำบาปลูกมีปันอยู่ตรงนั้นไหม
บ่เป็นหยังมันบ่ได้หนาวขนาดนั้น
นี่ โอ้ยสูเอา นี่
It's not that cold.
เอาให้ร้านนี่
เจ็บหนาวอันนี้ไฟนี่บ่ติดบ่
เอานี่เสียบ ฮะ
ไฟนี่บ่ติดบ่
ไฟนี่ติดอยู่แต่มันนี่มันเป็นอะไรไม่รู้มันไม่ติดฝนมันตก
แต่ว่ามันไม่ติด
แขกมานี่ไม่ติดเลยจักอย่างไม่เข้าใจเหมือนกัน Sorry, we speak our language. We haven't been see each other for long time.
เข้าใจแล้ว
เข้าใจ
เข้าใจ เป็นไงเย็นหรือยังโอ้เย็นหรือยังหายไหมโอเคไหม
เดี๋ยวดีเข้าใจแต่ดีพูดภาษาไหนวะ
โอเคครับ This one.
โอ้ warm ไหม warm ไหมเอา warm ขาก็พอเนาะ โอ้ยสงสารแท้
It's a car.
ไป
See? There's a car.
A train.
No, it's just a car.
It's a train.
Okay, it's a train.
รถไฟเตีย ฮะ
อือหือ
รถไฟขึ้นสิมาอยู่แถวนี้
อืม
เก่ง
ตีนไก่
Are those good noodles?
อืม
Mm-hmm.
อีกหน่อยน้องก็จะใส่โซนก่อน
อืม จะมาแดงจึงครึงแล้วพริกเผ็ดคัก
มาพริกแล้วพริกแห้งเด้อ
อืมพริกเผ็ด แซ่บ แซ่บหลาย
อืม ครับ
นี่บรรยากาศคือยังอยู่บ้านเฮาเลย
อืม ยังสวยสุดแล้วค่ะ
คุณนะ
อืม
กินได้เป็นของเฮา
อืม แซ่บมากค่ะ อืม
นะอันนั้นสอง
ขออนุญาต
สาวสองสาวไปนั่งฝั่งนู้น
นะคะ ขออนุญาตไปเอาใหม่นะคะ
ไหนไปเอาอะไรคะ ได้เลยค่ะ
เอาหม้อเอาน้ำซุปในหม้อใหญ่อัน
มันเข้มข้น
นี่
มันโอเคได้ล่ะ
ไปตักเพิ่มแล้วหนึ่ง
มันโอเคแมนอยู่แต่ว่ามันเป็นหัว
อืม
จะมาปรุงเอา
อร่อยถูกใจคุณลูกและคุณพ่อ แซ่บหลาย
Yes, sir. What's up?
เอาน้ำไหมคะ
Meep, moop, meep, moop, a meep, moop.
ดูนั่นน่ะมีคนอยากกินด้วยมีคนอยากกินด้วยหนึ่งมิก้า
Spooky monsters. No, no, don't touch my face. No.
โอเคแล้ว
นั่งผิงไฟ วิหนาว
หนาวแล้ว
มันหัว หัวอันนี้มันเป็นวิตามินซีจริง
มันซื้อมาหัวอย่างก็
โค ราบี
มันได้มัน
โคราบี
ต้นหัวนึง
เดี๋ยวต้องหากัน
นะ
โอลา
ตั้งบ่อนั่นน่ะหัวมันหัวตัวอย่างมันมาสั่น
ถ้าต้องถ่ายรูปตัวหัวสดมัน
No Nika.
มันได้อยู่ตรงนั้น
โค ราบี
อยู่ข้างๆนะ
ใบมันคล้ายๆใบข้างหน้าเนาะ
โอ้ อะไรอะแอคชั่นจะแบ่งมิก้าเหรอมิก้าอะไรคะลูก หืม มิก้าอะไรคะ มิก้าอะไรคะแอคชั่น be careful
ไล่
ไม่ใบเหมือนคะน้า
หัวของหน้า หัวกลมๆมันเขียว
ผิงไฟกัน
พี่เปียนี่มันคือบ่เกิดนอจักเทื่อ
นี่บอก ขึ้นได้ขึ้นจะมัน
ไม่ยังอันไพ่อะบ่
เออ
ไม่ถ้าเอาทิ้งตั้งหลายครั้งแล้ว
ยัง
บ่ เขาเอามาอันแกงได้บ่
ใช่แต่ว่ามันเหนื่อยมากมันเป็น
ปีนปีน What's that?
ไร
อ๋อนะพีค That's peak.
ไปอันเนี้ย
ที่ไปดูหมอ
อ้าวทิป
รบกวน
ทิปอะพี่ทิป <laughs> Nothing เกิบเพิ่งมาถึง
ดูหมอ
เกลียดผู้มีแก่ เฮ้ย
แต่คู่ไม่เกิน
เฮ้ย เธอผู้มีการเอ้ย
แซ่บบ่หญิง
เออ
กินอะไร
มาก
อะไร
ของพีชอะ โคตรเปรี้ยว เหมือนต้มแซ่บวันนั้นอะ
อ๋อ เขาเรียกว่าสมคีซีออน
อร่อยไม่เคยมีใครบอกว่าอร่อยไหมไม่เคยเอามายังท
เล่นเองเล่นเองเจ็บเอง เล่นเองเจ็บน้อยสุด
ำชอบชอบ
วิธีการอยู่ไฟ
อยู่ไฟเนี่ย
ใช่
สบายสบาย
ดู ฟินฟินสุด ฟินสุดกว่าใคร
เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษ
อะไร
ไฟ
อยู่ไฟเรียกอะไรนะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
Live fire
No no ไม่น่าใช่อ่ะ
อยู่กรรม อยู่ไฟอยู่กรรมเขียน
มันจะแบบว่าเขาจะเรียกอะไร steam อะไร hot steam อะไรสักอย่างนี่แหละ
อยู่กรรมเขียนไป
อ๋อ คนที่เขาก็
ใช่เขาอยู่แบบเหมือนเป็นตู้อบแบบไอ้น้ำอะ
เกาหลีไงที่ว่ามันมีตู้
อ่าฮะเป็น hot steam ใช่
เด้ออยู่บ้านนี่ก่อไฟ
ก่อไฟ
ใช่แล้วก็เอาสมุนไพรหมอสมุนไพรต่างคางๆไง
แล้วก็ไม่
น้ำมันห่อนกระดาษหัว
ใช่ไหม
ไม่กระดานน้อยกว่าแผ่นนี้ได้ให้อยู่อ่ะ
เออใช่